เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับก็วิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูภาพหลุด map ของ Construction นะครับที่จะออกคิดว่าได้จะเป็นปลายปีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าภาพหลุดเป็นยังไงครับผมไปดูจาก YouTube ช่องนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เริ่มต้นเลยครับ เปิดเสียงดูดิ เริ่มต้นมาเลยครับ คือลอยมาแบบนี้เลยครับ insert มาแบบนี้เราเห็นได้เลยเอางี้เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทีหลังเราชมวิดีโอกันดีกว่า เคมียกดาวเทียมนะครับในป่าครับเราเห็นป่าเลยอันดับแรกคือเราเห็นป่าเลยนะครับ เราเห็นป่าเลยนะ อันดับแรกคือเห็นป่า เป็นถนนลูกรังติดกับป่าครับมีรถวิ่งเฮ้ย ดูสีคุณผู้ชมเห็นสีไหม เห็นสีไหม สีแบบนี้เราไม่เคยคุ้นเคยครับ เราไม่เคยเห็นครับ มีด่านพรมแดนด้วย โอ้โหดูป่าเป็นป่าแบบ เขียวขจี มีทะเลนะครับมีน้ำทะเลมีหาดทรายด้วย รถกระบะวิ่ง รถกระบะ เหมือนจะมีอยู่นะในเกมตอนนี้นะ นี่หางเขียวนะครับดูสีรถดิ สีรถ spoil ด้วยนะอันนี้เคนของอะไร เคนของอะไรโอ้โหมองไม่ทันไว้อันนี้เป็นลิฟแฮร์ อันนั้นรถเหมืองก็ เราเคยเล่นอยู่อันนี้ลิฟแฮร์ มีลิฟแฮร์ด้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาอธิบายทีหลังอันนี้มีโกดังใหญ่ด้วย มีโกดังใหญ่ด้วย คือเสียงเราไม่ต้องเปิดนะเพราะว่าเสียงมันเป็นเสียงคนพูดกันเจียวจ้าเจียวจ้า เพราะว่าวิดีโอนี้ไม่มีเสียง เคนข้างล่างคือลิฟแฮร์ใช่ไหมใช่นะครับผม เคนตั้งพื้นก็เป็นเคนลิฟแฮร์อันนี้เป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นโกดังอะไรนะ เป็นภาพหลุด map ภาพหลุดของ map ใหม่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรูปด้วยดูดิ โอ้โหเป็นป่าแบบธรรมชาติเขียวขจีเลยอะ อันนี้ความละเอียดสุดแล้วนะสุดแล้วได้เท่านี้ ได้เท่านี้ได้เท่านี้ โอ้โหดูท้องฟ้าเขียวมากเลยอยากไปเดินเล่นมากเลยอ่ะ เอาแมคโครไปตีป่าเล่นเนาะโอ้โหทำได้สุดยอดมากเลยเนาะ ว่าไหมมันจะสุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้มีอันนี้ด้วยโกดังเก่าด้วยเก็บซากรถด้วยเอ้ยโกดังนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยมีอยู่นะเหมือนเคยมีอยู่นั่นน่ะ เหมือนเคยมีอยู่เหมือนเคยมีอยู่ โอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลย โอ้โหมีโกดังเก่าในป่าด้วยคุณผู้ชม โอ้โหภูพังๆแบบนี้เราน่าจะได้รื้อสร้างใหม่แน่นอน เอาว่ะแม่งตื่นเต้นอยากเล่นแล้วคิดว่าน่าจะมาปลายปีครับเดี๋ยวผมพาไปอ่านโพสต์ ดูลูกลังทางลูกลังนี่เราในแบบปกติเราไม่เคยวิ่งเลยนะ ดูป่าดูภาพอินเสิร์ตไป บินไปแล้วครับโอ้โห โอ้โหบินมาแล้วครับ โอ้โห ดูดิ โอ้มีโกดังด้วยคุณผู้ชมโอ้โหแบบโอ้โหอันนี้โกดังเป็นงานแน่ๆดูจากรั้วผมก็รู้แล้ว อันนี้เป็นจานดาวเทียมที่เราจะต้องได้สร้างกลางป่าเลยคุณผู้ชม ระบบดาวเทียมนะครับ เอาว่ะ หมดยังเนี่ยยังนะครับยังไม่หมดนะนานอยู่เหมือนกันนะวิดีโอเนี้ย โอ้โห ดูมันอินเสิร์ตมาดิ ใน Facebook น่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่เป็นไรช่างมัน อินเสิร์ตงานดาวเทียมนะครับดูไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ดู มีเหมืองด้วยโอ้ยไม่ใช่เหมืองเป็นงานที่แบบว่า เหมือนกับเราต้องขุดลงลึกอะ่ะ โอ้โห ดูลิฟต์แฮร์กำลังตักดินอยู่นะครับ มีลิฟต์มีรถขุดลิฟต์แฮร์แล้วก็รถเกตรถแท็กเตอร์ลิฟต์แฮร์ครับข้างล่างก็ อันนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้ โอ้โหดูมันเป็นแบบว่าแม่งน่าเล่นมากอะน่าแบบว่ามาขุดดินเล่นมากเลย โอ้โหมันโอ้โหกลางป่าทำอยู่กลางป่าเลยน่ะ ไม่รู้ว่างานคืองานอะไรนะเหมือนจะเป็นงานใหม่ด้วยเพราะว่าผมไม่เคยเห็น แบบนี้อ้าวตอนนี้ลิฟต์แฮร์จอดไปแล้ว ดูไฟ โอ้โหเปิดไซเรนด้วยนะครับดูการ insert เข้าไป สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวพามาวิเคราะห์อันนี้คือเป็นโกดังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพแล้วเป็นโกดังอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นเครนนะครับ map ใหม่โอ้โหดูภาพบรรยากาศแสงไฟสีอะไรโคตรสวยดูไม่ไอ้นี่ดิ เป็นมันเขาสร้างอะไรผมไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นโกดังอันเมื่อกี้ อันนี้เป็นแบบว่าห้ามผ่านนะครับผมอ๋อเหมือนเราจะต้องสร้างถนนก่อนใช่ไหมอันนี้ดาวเทียมนะครับ ดูสีรถ ดูรูปภาพไปนะครับ โอเคน่าจะจบแล้วนะครับผม โอ้โหนี่รูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปย้อนกลับไปดูไปวิเคราะห์ตั้งแต่แรกที่เจอเลยนะครับผม อันดับแรกเลยครับผม ที่เรา เขาเรียกว่าที่เขาอินเสิร์ตมาจะเป็นงานแบบว่า น่าจะเป็นงานดาวเทียมครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นงานดาวเทียมเนาะ โอ้โห เป็นงานดาวเทียมมาเลยนะครับ คือสังเกตได้ว่ามันจะเป็นป่าเขียวขจีเลยนะครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นป่าที่แบบว่า เขียวขจีเลยนะครับผม แล้วก็ เป็นทางลูกรังนะครับนี่สังเกตได้ว่าทางลูกรังและนี่คืออีกหนึ่ง spoil ครับสีรถครับคุณผู้ชม สีรถแบบนี้ไม่มีใน construction ครับแล้วหัวลากแบบนี้หัวลากแบบนี้มีแต่สียังไม่มีแต่คิดว่า รถน่าจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้ รถลาดยางแคทกับรถบดแคทอ่ะเคยอันนี้มี ดูต้นไม้เลย สุดยอดอันนี้ น่าจะเป็นเขตแบบว่าห้ามเข้านะครับเป็นด่านด้วยรถกระบะคันนี้มีนะรถกระบะคันนี้มี อยู่ในเกมอยู่ตอนนี้นะครับดูมันเป็นแบบ ป่าเลยนะครับโอ้โหคือแมปสวยมากนะผมคิดไว้แล้วผมคิดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เกมนี้ออกแล้วว่า อนาคตต้องมีแมป เป็น DLC มาแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมคิดไว้ไม่มีผิดจริงๆว่ะ เพราะว่าเริ่มต้นเขามีมา2แมปแล้วใช่ไหม2ประเทศนะครับตอนนี้ เพิ่มมาเป็น DLC คิดว่าอยู่แล้วว่ามันต้องมีครับ อันนี้ทำงานอยู่กลางป่าเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สวยกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ โอ้โหอันนี้ไม่มีรถใหม่นะที่เห็นหลักๆนี่คือยังไม่มีรถใหม่นะมีแต่รถเก่านะ ดูโอ้โหดูเครนมันทำงานดิ โอ้สร้างเป็นแบบใหญ่มากอะ คิดว่ารถน่าจะเปลี่ยนสีได้เนาะคุณผู้ชมนู่นรถอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมนู่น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 อยู่ไกลๆนู่นนู่นนู่น นะครับผม ดูกันไปเพลินๆครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โหถนนลาดยางแล้วตรงนี้ครับแม่เราดูด้านข้างเลยโอ้โหมันน่าขุดซะเหลือเกินเดี๋ยวด้านข้างตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานด้วยนะเนี่ยด้านข้างตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นงานด้วยนะ พื้นที่โล่งๆโอ้โหน่าเอารถมาตีป่ามากเฮ้ยถ้าเราเอารถแบบเกิดเลยเข้าไปมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เกิดขับเข้าไปในป่ามันจะเป็นยังไงวะ อยากรู้เหมือนกันโอ้โหดูเขาอินเสิร์ตมาเลยโคตรสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปแล้วนะเดี๋ยวจะดูแบบว่าเร็วๆหน่อยแล้วกันดูดิมีอะไรในป่าด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวดูเมื่อกี้ก่อน ผมเจอซากอะไรในป่าเมื่อกี้ ผมว่ามันต้องมีอะไรลึกลับนี่ มีสิ่งปลูกสร้างในป่าด้วยนะครับนี่เห็นไหม มีสิ่งปลูกสร้างในป่าแล้วก็มีโกดังร้างในป่าด้วยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม โกดังร้างในป่าด้วยโอ้โหแล้วเก็บซากรถอะไรด้วยเนี่ย โอ้โหแม่งน่าเข้ามาจริงๆดูลูกรังทางลูกรัง คือส่วนใหญ่ที่เห็นนี่เป็นทางลูกรังนะ โอ้โห อันนี้เป็นงานโอ้โหเนี่ยผมชอบงานนี้มากเลยเนี่ย ดูริแม่กำลังทำงานอยู่นะครับตักได้บุ้งกี่เดียวจอดครับผม อ๋อน่าจะพักงานหรือเปล่า ตักได้บุ้งกี่เดียวคือจอดเลยครับผม <laughs> อ๋อ นี่เขาตัดดู insert โอ้โหสุดยอดสุดยอด เยี่ยมจริงๆครับ โอ้โหดูอันนี้เป็นภาพนะเดี๋ยวผมพาไปดูภาพแล้วกันนะ ตอนนี้คือจบแล้วนะไปดูภาพกันเอารูปภาพก็จะเป็นของเพจของช่องเขานั่นแหละ นะครับผมเดี๋ยวมาดูคำแปลกัน ประกาศและรอบปฐม ทัศน์ นะครับผม ที่จะมาอะไรวะเนี่ย ปลายปีเหรอ สรุปปลายปีกับการขยายตัวครั้งใหญ่แผนที่อเมริกาใต้รวมถึงภารกิจแคมเปญบ้าคลั่ง ปรากฏตัวสถานีอวกาศถูกสร้างขึ้นเพื่อให้จรวดปล่อยเฮ้มีจรวดด้วยเหรอ ภารกิจที่เล็กลงยังช่วยเพิ่มการขยายตัวอ๋อ ชมวิดีโอ อันนี้เป็น DLC ซานี่นะครับ <coughs> โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูภาพนะแหมภาพอันนี้ภาพนี้ที่อยู่ในวิดีโอไงคุณผู้ชม เนี่ยโคตรสวยครับเห็นไหม โอ้โห สวยจริงนะ โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแมปใหม่แล้วก็DLC ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกอนาคตข้างหน้าครับสำหรับ Construction ภาคเรานะครับผมจะไม่หยุดทำเกม Construction เลยครับคุณผู้ชม นะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศของงาน Construction ที่เขาจัดขึ้นนะครับ เกมฟาร์มก็จัดConstruction ก็จัดนะครับผม เห็นไหมเป็นเก้าอี้เป็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย นะครับผม เจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ